นี้ก็ทำต่อนะครับ เครื่องหนีบผมบอกว่าแล้วอย่าให้ได้ลงมือครับ
ลงมือครับ
เมื่อกี้
น็อตขาดตัวหนึ่งครับ
ฮะ
ไม่ใช่ไอ้น็อตเราเหลือตัวหนึ่งครับ
น็อตเรือ <laughs> ใส่น็อตไม่หมดครับ
หมดกับตัว
เอา
นี้ครับ
ว่ากันไปใส่น็อตไม่หมด
ถอดตัวไหนต่อครับ
ฮะ
ตัวนี้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อนครับ
นี่ก็อันนี้เอาครับ
เสียบดูก่อน
นี่เสียบแล้วกดนี่ดู ครับลองเสียบปลั๊กดูนะครับ กดแชร์ครับ กดเช็คไฟมันต้องขึ้นนี่เนาะถ้ามัน
ครับขึ้น power
แสดงว่า power ไม่ขึ้นก็ถอดปลั๊ก ก็รื้อดูสายครับนี่ครับก็ เหมือนเดิมครับใช้นักมวยเหมือนเดิม
รื้อหมด เพราะตัวนี้
นี่ไง นี่ สายมันไปทางไหนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยดู สายมันเข้าไหน
สายเข้านี่มา
โอเคนั่นแหละ สายต้องรื้อหมดแล้วผมว่า
วันหลังแวะไปกินส้มตำได้นะช่างนะ
นี่ ตำรสชาตินะสุดยอดเลยครับ
หอบ
ตำซั่ว
มะละกอมาครับได้ตำจะได้หามะละกอยาก
แต่บ้านผมก็พอมีอยู่
เมียผมมันนี่ขายส้มตำเลย
ทำไมไม่ขายวะ
มีลูกเล็กไง
ตำแสบเด้ ตำ
ลูกเล็ก
ครับ
ทีนี้
นี่เราไปถอดออกครับนี่
ถอดหมดแล้ว
นี่ ครับผมก็นี่ซ่อม เครื่องหนีบผมนะครับเดี๋ยวอีกหน่อย เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านก็หมดครับหมดทุกคันครับ <laughs> เสียหมดครับ เอาไงต่อ สายไฟ ข้ามนี่เข้านี่ นี่เราต้องวัด power กับไอ้วัดตัวนี้ก่อนเนาะ วัดสีขากันใช่เสียงเหมือนเดิม ได้เสียงมันเนี่ย กดให้ ครับเราวัด power เนี่ยวัดปุ่มกันว่าดัง
ดักแด้ที่แบบว่า
มันเหี่ยวแล้ว ตังกระจก
โอเคไม่วันนี้ไม่เสีย ไฟไม่ขึ้น
รอเป็นร่างนะ
ผมว่าซ่อมไม่ได้นี่ไงวะ นี่ก็วัดสายครับ
มันอยู่ก็เอาโบมือ
เราเป็นช่างจำเป็นนะ
<laughs> โอ้ยสายไม่ขาด เปลี่ยนฟังคนน้ำ ครับให้นักมวยทำครับ เงียบกิ๊บสายขาด เอาวัดฟังอีกทีดูเขาอ่ะ นี่คือไม่ขาดเอาฟังงี้ อู้สายขาด ขาดไหนเลยที่นี่ ขาดนะครับเดี๋ยวให้นักมวยไปหาก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ไฟ power ไม่ขึ้นเนาะเรากดเราวัดสวิตช์อันนี้ไม่เสียนะครับแล้วก็ผมเทียบสาย ปรากฏว่าโชคดีสายขาดนะครับใช้ได้ต่ออยู่ น่าจะ ได้เป็นเครื่องที่2ที่3 ครับ ต่อสายครับสายขาดเราใช้เฉียงวัดเนาะ วัดตรงนี้เราไปวัดหัวท้าย ก็แค่นี้ก็ซ่อมได้นะครับใช้งานต่อได้ สบายสบายไม่ต้องทิ้ง ครับก็เอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็
ใช้แรงงานผมเหมือนเดิมครับ
<laughs>
ทีนี้เราก็เอา พันดูดิวะ
นี่พันเลยครับ <coughs> อันนี้ผมไม่ทำแล้วให้นักมวยทำ ดูจะต่อยมวยเป็นอย่างเดียวจะซ่อมเครื่องไฟฟ้าเป็นนะครับ เวลาพัดลมเสียจะได้ทำเป็น
ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
นี่ใช่ไหม
ใส่เลย
หรือใต้ข้างล่าง
นะ
ข้างบนหรือ
ถอดง่ายเราเมื่อกี้นี่
เอามา
นั่นแหละใส่งั้นเลย
ข้างล่าง
<laughs> เนี่ย ตันหัวนอดได้ ครับวิธีการต่อสายครับ เนี่ยคล่องแคล่ว เบาๆนะ <laughs> นักมวยหมุนแตกทะลวงว่าตรงนี้ แรงเกินนะครับ
แตกครับ
เนี่ย
เดี๋ยวพังให้มันรู้ไปครับโอ้ย
ไม่ธรรมดาแล้วเดี๋ยวไม่ธรรมดาเป็นช่างได้เนี่ยครับ
เอามาต่อกันเลยนะ
นี่
เบิด
<laughs> ต่อด้วยกันเลยเอา ครับผมก็ วันนี้ก็มาซ่อมได้หลายอย่างนะ พระไฟฟ้าเครื่อง ซักผ้านะครับมีที่หนีบผมด้วยนะครับ
ผมด้วยครับ
สำหรับเพื่อนที่ กดเข้ามาในช่องก็ดูไปนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับผม
ดูไปเรื่อยๆครับ ถ้าขี้เกียจดูก็ต้องดูเหมือนเดิมช่วยกันครับ
<laughs> ช่วยกันครับช่วยกันดูครับช่วยกันแชร์ ครับก็ อันนี้
ตัดให้ยาวเกินไปในช่าง
ยาวปะ นี่มีตัดออกเลยอ่ะ นี่ครับ นี่ก็มาซ่อมเครื่องไฟฟ้า นอกสถานที่นะครับ
โดยช่างจำเป็นนะครับ
ช่างจำเป็นครับตอนนี้ผมก็ไม่ทำแล้วครับมีคนทำแทน <laughs> ก็อย่าลืมติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องอะไรไม่ลืมเหรอ
มิเตอร์ไม้ครับ
<laughs> มิสเตอร์ไม้นะครับมิสเตอร์ไม้เห็นไหมพี่ลมพรนะครับมิสเตอร์ไม้ ครับ มิสเตอร์ไม้นะครับ ครับก็วันที่25ก็อย่าลืมนะครับบ่าย 2 โมงนะครับ
2:45
2:45นะครับก็จะเลยไปหน่อยก็ได้ครับวันนี้ต่อยคู่3เนาะ คู่อื่นไม่ต้องดูนะ
ดูคู่ผมคู่เดียวครับ
ครับก็ ช่องไทยรัฐทีวีเนาะนะครับก็
มันเอียงเทเล่ไปทางนี้
ตัวนี้ก็มา ใส่ติดทางบ่ถือแก้วน่ะกี้เนี่ยเนี่ยมันงายกินกันเนี่ย
นี่
ตัวแม่นงายแบบเมื่อกี้นี่แหละ
ไม่ใช่ ดู เนี่ยถ้ามันมาโดน
มันเลยตูดมันเลยไป นั่นแหละรู้นั่นน่ะเห็นรู้นั่นน่ะ
รูมันไอ้นี่มันรูไอ้นี่ไม่ได้นี่
แม่นี่รู้หน่อยใส่ตรงนี้รู้ตูดมันน่ะ
ดูหน่อยเลย ไหน
หงายขึ้นมานั่นน่ะนั่นแหละตูดน้อยๆนี่นะนี่เนี่ยอันสุดท้ายนี่นะ
บอกแม่น
มันแม่นก็นี่อันนี้มันหงายขึ้นมานี่นะ
อ๋อ นี่อย่างนี้เลย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นใส่แห่มันเลย
เอ๊ะ
ดึงมาอีกดึงมาข้างหน้าโอ้ยนังไว้ตายตาพอดีแล้วครับงานนี้
โอ้
<laughs> พี่ต้อยก็ถือเนาะที่นี่นะ นี่
เราคิดว่าพี่ชายรู้
นี่ครับเพิ่งหัดทำนะครับไม่ว่ากันเนี่ย
มือใหม่มือใหม่
เดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นช่างระดับฝีมือนะครับ ซ่อม ในหมู่บ้านนี้ทั้งหมดต้องมานี่เลยนะครับ
ซ่อมทุกอย่างนะครับ
เครื่องซักผ้าเสียตู้เย็นเสียก็ซ่อมอีกซ่อมได้หมดเลยครับทีนี้ ศูนย์รวม
รวมช่าง
ว่างๆก็รับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
โอเคครับแล้วก็
นี่ ปิดฝาแล้วก็เรามาทดลองกันหนีบดูครับไม่มีผมให้หนีบเลยเนี่ย ครับก็ดูกันไปเรื่อยๆครับวิธีการเทคนิคการ ซ่อมนะครับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับอันตรายนะครับ
ดูช่องนี้มีสาระครับ
นะครับผมดูช่องนี้ได้ความรู้ได้สาระเนาะ
มีความรู้
นะครับ
สาระความบันเทิงนี่ครับ
สามารถไปซ่อมเครื่องไฟฟ้าในบ้านได้สบายๆเสียบปลั๊กครับผม
ไม่ระเบิดนะไม่ระเบิดก่อนนะช่าง
ไม่เบิดครับ นั่นนี่ไวขึ้นแล้วครับดีฝีมือ
มือครับ
นี่ครับผมถอดปลั๊กครับแสดงว่าใช้ได้แล้วครับ
ขึ้นแล้ว ใช้ได้
<laughs> ลุ้นครับช่วยกันลุ้น
ทีนี้ต่อน็อตได้แล้ว
<laughs> ตอนนี้น็อตจะเหลือหรือจะขาดครับมาดูกันต่อ
นะ
<laughs> ยังไม่จบแล้วครับครับผม
ก็ ถึงไหนเนาะวันนี้
ค่อยๆทำครับ ฮะ จะหน่อยเนาะน็อตหน่อยเอิญ นี่ครับก็ ไม่ขาดก็เหลือครับสองอย่าง
ไขควง
หาไม่ถือ
ช่างไขควงเล็ก
ไอ้พวงเล็กอยู่นี่
ควงเล็ก
นี่ครับผม
ลิงโทรศัพท์ทางเอาโอ้ยายเธอ
ก็ตอนนี้น่าจะใช้ได้นะครับเพราะว่าเราไปซื้อนี่มาใส่ไม่ใช่
โทรศัพท์ยายกดรับน้ำมัน
ร้อนแล้วมันร้อนแล้ว
หาของเก่าเนาะของเก่ามาใส่
ที่โทรศัพท์แต่ละอย่าง
นะครับก็เมื่อกี้สายขาดเนาะสอนวิธีการ
ไอ้เจ้าคนที่นี่แม่
ในแนววิธีการ วัดสายนะครับวัดปุ่มแล้วก็วัดสายได้สองอย่างครับนี่ ถ้าเกิดเราไม่มีที่วัดเราใช้ไขควงนะครับผมงดไปนะ
จำนำไว้แม่เอง
หรือมิเตอร์เข็มก็ได้นะ ครับวัดอันนี้เราก็น่าจะได้แล้วเนาะก็ใส่อะไรให้ครบนะครับก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วครับ หนีบผมครับผม
ไม่ใช่มาไม่ใช่นี้ไหม
ว้ามันเด้งด้วย แล้วก็ไอตัวยาวนะใส่ข้างนอก นี่ ในตัวยาวดำๆน้อยๆนะนี่
ตัวนี้ใส่
เนี่ยก็ใส่น็อตที่นี่ใส่ถึกทางมาแล้วฟังนี่บ่
เจ๊มามือกี่รือพอเอากี่แม่
ฟังไหน
กี่มารือเราคอยเอาไป
กดให้เขารู้ปุ๊บ นี่ครับ ทีนี้ผมให้นักมวยทำเองนะครับผมไม่ทำนะ
ใช่ไหม
อันนี้เพิ่งจะหัดทำนะครับผม
ทำวันนี้วันแรกเลยครับ
วันแรกเลยครับวันแรกครั้งแรกครับแกก็ทำได้นะ
แต่ปัญหาคือ
ยังแค่ได้อยู่
ครั้งแรกซ่อมเครื่องนี้เจาะบ้านเลยเครื่องสะพายเรียกบ้าน
เดี๋ยว
เข้าแล้ว แล้วก็ตัวนี้
ได้ปะ อ่าน เรียบร้อยได้แล้วครับผมนี่ครับโอ้นะครับสุดยอดครับผมก็ไม่ธรรมดาครับ ถือว่าได้เนาะ นี่ก็ปิดฝา เอาไปหนีบผมได้เลย เดี๋ยวเราจะมาทดลองว่ามันร้อนหรือเปล่านะครับ เวลาหนีบเนาะ ต้องเสียบไฟนะครับแล้วก็หนีบดู นี่ปุ่มนี่เหมือนปุ่มแมนลืมใส่นี่
ปุ่มเปิดปิดนี่ตรงนี้
ฮะ งานเขาเจ้าแล้ว <laughs> ว่าแล้วตัวมีรอบสอง <laughs> ตอนนี้เราจะมีรอบสองครับ <laughs> ลืมใส่ปุ่มก็
ต้องใส่ก็ได้ต้องใส่
<laughs> นั่น
ไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่เป็นไรกดไปเลย
เอาแล้วแต่เอาใส่กันต้องใส่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกแล้วไปขาดกันเหลือบอกเลย เหลือไอหลีอ่ะ
นี่ มันไม่ช็อต
มันไม่ใช่เราเป็นปุ่มยางอันนี้ที
มันไม่เด้งแค่นี้
ตรงนี้
ฮะ
แค่นี้เลยเนาะ
แค่นั้นแหละ
มันไม่เด้งนี่แหละ อันนี้มาจากไหนอีก
แค่นั้นแหละ ลองหนีบหัวหนีบผมด้วยสิ
เปิดปั๊บนะมาแล้ว
นะลองหนีบไว้ดูมันร้อนป่ะ
มันร้อนแล้ว
ต้องหนีบก่อน
วอ
เฮ้ยร้อนก่อนนี่
มันร้อนแล้ว
ไหนคือบ่ร้อน ร้อนป่ะ
ใจเย็นนะจับดูนี่ร้อนร้อนแล้ว
โอ้ร้อนเลยก่อนทางนี้
คนเขียนจี
เราจะใช้ภาษา
ตอนนี้ขาดอยู่หลายอย่างอยู่ครับ <laughs> ผมไม่ใส่ มาแล้วมันต้องขาดมันขาดเกิน โอเคครับถือว่าใช้ได้นะครับถอดปลั๊กครับผม ครับผม ก็ เอาไปหนีบผมได้ครับใช้งานต่อได้อันนี้ก็เป็นเครื่องหนีบผมเนาะก็มาฝากเพื่อนอย่าลืมกดติดตามช่องเลยนะครับอย่าลืมฝากน้องกันด้วยครับ นี่ก็นักบวยไฮไฟนะครับผมก็ มาซ่อมเครื่องซักผ้าครับนี้ได้3เครื่องครับ
ได้สามเครื่องครับได้สามอย่างแล้วครับ
ก็ อยากซ่อมพัดลมอยากซ่อมเครื่องไฟฟ้าเป็นนะครับก็นี่ครับก็แนะนำมาให้นะครับ
ใส่ไม่ติดแล้วครับตัวนี้
โอเคนะครับ อันนี้ก็หายไปหลายอย่างครับผมถอดที่นึงก็หลุดไป2อย่าง3อย่างครับ
ไม่เป็นไรครับใช้ได้ใช้ได้
โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ แล้วก็คลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บครับผมครับ